สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ นี่ก็พามาชมการทำเบ้ายางนะคะ วันนี้นี่ก็จะเดินดูไร่สายยางนะคะ สงสัยจะได้ไปเปลี่ยนเสื้อนะคะ แล้วก็กลับมาใหม่ เพราะว่านี่เลิกจากวัดมาแล้วก็เลยมามาเลยนะคะ ค่ะ ก็ สงสัยจะได้ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนแล้วค่อยมาดูระบบน้ำนะคะ กลัวมันเลอะเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจทุกแรงสนับสนุนนะคะ ขอบคุณพี่ชาย ขอบคุณน้องสาวนะคะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณครอบครัวนี้ที่แสนอบอุ่นนะคะ ลูกชาย ลูกสาว แล้วก็คุณแม่นะคะ ที่เป็นแรงผลักดันให้นิดในครั้งนี้นะคะ ค่ะ ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้มีสวนยางตรงนี้ขึ้นมานะคะ รวมทั้งแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนนิดนะคะ นี่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ค่ะทำให้ดีที่สุดนะคะ ค่ะ วันนี้ไปวัดมานะคะ ไปวัดมาแล้วก็มาดู แล้วก็นี่ก็จะกลับไปเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ที่ต่อสายยางมาดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่นั่นเกินเนาะ ดูก่อนนะคะ อืมขุดหญ้าบอกนั่น มันมีน้ำเนาะ
มันบ่มีน้ำเปิดน้ำใส่เลย
เปิดแล้วนะคะ เปิดให้แล้ว มันเกินกันหลายเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะซื้อ โอ้ มันเกินกันเยอะนะคะ ค่ะนี่จะให้ดูตรงที่สายยางมันหดหรือว่ายังไงไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวนี้จะให้ชม เดี๋ยวก่อนกลับก่อน เนี่ยไกลมากเลย ไกลต้นมากเลย เราจะตัดต่อสายยางใหม่นะคะ เดี๋ยวนี้จะไปซื้ออุปกรณ์นะคะ ที่บุญโฮมเนาะ สิริธรรม เดี๋ยวไปซื้อมาตัดต่อใหม่ก่อน จะให้เสร็จวันนี้เลยนะคะ ค่ะ ระบบน้ำนะคะ ค่ะ หรือจะให้น้องไปซื้อให้นะ เดี๋ยวก่อนนะคะ หรือจะให้น้องคิงหรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อน อืม เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน เป็นไงบ้างเด็กๆ โอ้ย พนักงานนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ไม่ถึงนะคะ นี่ก็มาดูระบบแล้ว ไม่ถึงนะคะ ทำยังไงก็ไม่ถึง มันไกลมากเลย ไกลมากเลยนะคะ ต้องไม่ได้นะคะ นี่ต้องไปซื้อ ไปซื้อใหม่นะคะ ซื้อใหม่แล้วก็ อืม อืม ไปซื้อใหม่ ดูนะคะ ลูกๆ ไม่ธรรมดานะคะ เก่งมากเลย ค่ะ นี่ทำอย่างนี้
แค่ไปนับต้นเลย นับต้นเลย
จะได้ไม่เหนื่อยไง เนี่ยทำแบบนี้ เอาออกไกลๆแล้วบ่ต้องเอ็นสูงสูงเลย ประมาณนี้ เราทำแค่กั้นน้ำไว้เฉยๆเนี่ยลูกเรียบร้อย ถ้าตรงนี้มันโนนๆหน่อยก่อนเนี่ย เนี่ยแค่นี้เอง เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ นับไปเลยนะ
พูดยังกว้างอ่ะ นับต้น
อืม โอ้สุดยอดเลย เนี่ยค่ะคุณเบียร์อี ไม่เคยทำนะคะ ครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรก <laughs> ค่ะ นี่ก็ต้องไปซื้อข้อต่อมาใหม่จริงๆนะคะ มันไม่ถึงนะคะ ดูนี่จะให้ชมนะคะ มันไม่ถึงจริงๆด้วย ตอนเจาะแรกๆทำไมถึงอยู่นะคะ พอผ่านฝนไปฝนหนึ่งไม่ถึงเลย เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ชมนะคะ เห็นไหมคะ ระบบน้ำนี้ทำไมเป็นงี้ก็ไม่รู้ <laughs> ดู อยู่ตรงนี้เลย ห่างจากต้นมากเลยนะคะ โอ้ ค่ะ ห่างจากต้นมากเลยนี่ก็ต้อง โอ้ไปซื้อมาใหม่นะคะ ซื้อใส่ระบบน้ำมาต่อใหม่นะคะ ให้ระบบน้ำมัน มันถูกมันโดน อันนี้มันไม่โดนเลยนะคะ โอ้อยู่คนละที่เลยป้าแตนเออ เนาะแถวนี้ก็คือการแถวนี้เนาะ แถวนี้ก็ต้องไปย้ายใหม่โอ้คนละที่เลย
บ่เครื่องหลายนะ
อืมทำไมมันหนีกันเยอะเลย ดูนะคะ เดี๋ยวนี้จะให้
มันบ่เครื่องหลาย
ไกลกันมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ต้องซื้อสายยางมาต่อใหม่ อืม
แห้งไหมบ่ได้บ่
ไม่ได้เขาจับสายยางมาเลยขยับสายยางมาเลย
แล้วแต่อยากแห้งไหมบ่ได้บ่
หืม
แห้งที่มันไหมหนู
บ่รู้คือกัน เดี๋ยว
โอ้ยนั่งดูไหนก็
เดี๋ยวบอกว่าจะทำยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ขยับมาอีกหน่อยได้ไหม อืมแถวนี้บตรงอีหลีป้าแตนเนี่ย เออมันไม่ตรงเดี๋ยวจะยับใหม่ขยับใหม่เดี๋ยวไปซื้อข้อต่อมาก่อน
เขาต่อมันนี่
ซื้อข้อต่อมาต่อใหม่เลย ค่ะ
เอาไว้ขนาดเทศโลก
หืม
เทศเจ็บมันสิซีกโอลู
เดี๋ยว เดี๋ยวต่อตัวตรงที่มันไม่ตรงไปเนาะโอ้มันจะมีอยู่ เดี๋ยวต้องมาเดินสายยางใหม่นะคะ อืม ต้องมาเดินสายยางใหม่โอ้มันจะตรงนี้ไป เดี๋ยวมาต่อใหม่ค่ะ อืม ตรงนี้ก็เหมือนกันมันจะเป็นสองแถวเนาะ สองแถวที่มันไม่ตรง โอเคนะคะ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวจะไปซื้อ ข้อต่อก่อนนะคะ นี่จะไปซื้อข้อต่อมาใหม่พอดีแม่แม่เขาก็จะทำเสร็จพอดีแล้วก็เดินระบบน้ำใหม่เลย เดี๋ยวต้องไปซื้อข้อต่อมาเดินระบบใหม่เนาะ บอนยับข้อต่อแล้วมีสายยางอยู่มีสายยางอยู่มาต่อแถวไหนที่มันไม่ตรงก็จะเสียบใหม่
แม่นหมดเลย
โลห่วย แม่นบอ
แม่แล้วมันมาส่งได้นางไง
บอบอต บอตรงกันถ้ามันอยู่ในเบ้ากับบ่เป็นหยังค่ะ
ดูนะ
โอ้แถวนี้มันก็ไม่ตรง โอ้
ตัวเรามันบ่ส่ง
หืม
ตัวนี้
อ๋อได้ได้เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ อืม
ตัวนี้มันกินอะไรที่กิน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ดีกว่าสัน ค่ะ เดี๋ยว จะไปซื้อ ซื้อข้อต่อนะคะซื้อข้อต่อก่อน ทำระบบน้ำให้ดีก่อนแล้วค่อย แถวไหนมันดีแล้วก็แล้วไปนะคะนี่จะไปซื้ออุปกรณ์ก่อนที่ซีไปทำ ค่ะถ้าได้แบบแถวนี้ก็โอเคนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ถ้าได้แบบแถวนี้ ดูนะคะ จะจับกล้องให้ชม อืม แบบนี้โอเคอยู่นะคะ อันนี้อาจจะแรงไปนะคะ นี่ก็จะหมุนเข้าหน่อยสักหน่อย อืม ค่ะ ระบบน้ำหยดเอาเนาะ อันนี้โอเคแล้ว แถวนี้โอเคแล้วนะคะ ต้องแบบนี้นะคะ ถึงจะโอเค นี่ ค่ะ เดี๋ยวต้องไปซื้อ จะไปซื้อข้อต่อก่อนนะคะ ที่สีทำก่อน มาต่อให้เสร็จไปเลยนะคะ จะได้ไม่ จะได้เปิดน้ำ ระบบน้ำเราจะได้ดีเลยนะคะ อู้ ลมนะคะ สวนยาง ค่ะ ไปกันเลยนะคะ นี่ก็จะพาไปซื้ออุปกรณ์นะคะ ที่สิริทำไปกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มารอติดตามชมนะคะ นี่จะไปซื้อมาระบบน้ำนะคะ มาต่อใหม่เลยก็จะได้ตรงกับเบ้าเลยนะคะ ที่เราทำค่ะ เวลาเราใส่ปุ๋ยแล้วก็เปิดน้ำจะได้โดนต้นยางเต็มๆนะคะ จะได้ ยางจะได้โตเร็วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจ นี่ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ค่ะนี่ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ทุกแรงสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายน้องสาวนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนช่วยช่วยเหลือนิดตลอดมานะคะ ก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นิดแล้วก็ลูกทั้งสองคนนะคะ นี่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ค่ะ การเวลาอีกยาวนานนะคะ เพราะว่านิดเพิ่งปลูกได้หกเดือนเองนะคะ ค่ะ อีก ห้าหก ปีมาดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ